วันนี้นะคะเรกเรียนวันนี้นะคะในวิชาประวัติศาสตร์นะคะเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับการทําในสุมชนนะคะมีเพื่อนใหรนักเรียนนักศึกษานะคะเมื่อนเรียนได้ศึกษ,ษาแล้วจะเรียนทําไปงานด้วยนะคะหนึ่งวันนะครับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเช่นเคยแต่จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ น้องๆเคยสังเกตสถานที่สำคัญในชุมชนบ้างไหมครับว่าสถานที่เหล่านั้นมีอะไรบ้างวันนี้เราจะไปศึกษาเรื่องนี้กันครับร่วมด้วยช่วยคิดน้องๆช่วยกันดูภาพเหล่านี้ทีนะครับ แล้วช่วยกันตอบหน่อยนะครับว่าในชุมชนของน้องๆมีสถานที่เหล่านี้หรือไม่วัดตลาดพิพิธภัณฑ์มัสยิดโบสถ์คริสต์โบราณสถาน โบราณวัตถุน้องๆครับเราจะเห็นนะครับว่าแต่ละชุมชนนั้นจะมีวัดตลาดพิพิธภัณฑ์โบราณวัตถุโบราณสถาน หรือบางชุมชนก็จะมีมัสยิดและโบสถ์คริสต์อยู่ภายในชุมชนซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญที่แสดงถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชนที่น่าภา,ภาคภูมิใจนะครับน้องๆครับสถานที่เหล่านี้มีความสำคัญต่อชุมชนของเรานั้นก็เพราะว่าสถานที่ต่างๆทั้งวัดตลาดพิพิธภัณฑ์ และสถานที่อื่นๆถือเป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นวัฒนธรรมของชุมชนที่ช่วยสะท้อนเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนะครับเป็นสิ่งที่ช่วยแสดงให้เราเห็นถึงแหล่งวัฒนธรรมชุมชนเช่นวัดในแต่ละชุมชนก็จะมีเอกลักษณ์แต่ละแห่งที่แตกต่างกันไปตลาดในแต่ละท้องที่ก็แตกต่างกันไปด้วยนะครับถือได้ว่าสถานที่ต่างๆเหล่านี้ ได้สะท้อนความเป็นไทยและสะท้อนความเป็นชุมชนนั้นได้อย่างดีเลยครับวันนี้เป็นวันหยุดครับพ่อแม่จึงพาพลอยไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดโดยพ่อกับแม่เลือกที่จะไปเที่ยวที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีกันครับพ่อคะเราจะไปที่ไหนกันก่อนดีคะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันที่ตลาดกันก่อนดีไหม ก็ดีนะพ่อเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนไปที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกแล้วกันนะแน่นอนอยู่แล้วสิแม่มาที่ราชบุรีทั้งทีจะไม่ไปที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกได้ยังไงกันที่นี่ต้องมีชื่อเสียงมากเลยนะคะไปกันค่ะคุณพ่อคุณแม่หนูหิวแล้วล่ะถึงแล้วจ้าแม่ลูกตลาดไม่เหมือนบ้านเราเลยนะคะ ร้านค้าพวกนี้ยังเป็นไม้อยู่เลยโอ้นั่นมีเรือด้วยค่ะเขาพายไปไหนกันหรอคะเขาพายเรือมาขายของกันจ้าพลอยเห็นไหมลูกว่าบนเรือจะมีสินค้าอยู่เต็มเลยแล้วเราจะซื้อของยังไงล่ะคะต้องพายเรือไปซื้อด้วยหรือเปล่าคะคุณแม่ไม่ต้องหรอกจ้าเดี๋ยวเราลงไปที่ท่าน้ำตรงนั้น แล้วถ้าเราอยากจะซื้ออะไรเดี๋ยวเขาก็จะพายเรือมาเทียบท่าน้ำเองจา้าดีจังเลยนะคะไม่เหมือนตลาดที่บ้านเราเลยก็ที่ตลาดเนี่ยมีมาตั้งร้อยกว่าปีแล้วเพราะแถวนี้มีคลองอยู่คนแถวเนี้ยจึงได้ใช้ประโยชน์จากคลองในการเดินทางการค้าขาในสมัยก่อนก็เลยเป็นแบบนี้อจา้าแล้วที่นี่ ก็มีการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีแบบนี้ไว้ด้วยเราก็เลยยังคงพบเห็นการค้าขายแบบในสมัยก่อนที่นี่ยังไงล่ะค่ะหนูไม่เคยเห็นแบบนี้เลยค่ะว่าแต่พลอยจะกินอะไรเดี๋ยวแม่จะสั่งให้เดี๋ยวหนูเลือกก่อนนะคะมีของกินเยอะแยะไปหมดเลยน้องๆเห็นไหมครับว่าตลาดที่เป็นแหล่งซื้อขายสินค้าในแต่ละที่ ยังคงมีความแตกต่างกันนะครับสิ่งแตกต่างเหล่านี้ล้วนเป็นเอกลักษณ์และแสดงถึงแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนของท้องถิ่นนั้นได้อีกด้วยครับแล้วที่ตลาดในชุมชนของน้องๆเหมือนหรือว่าแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรกันบ้างครับน้องๆครับให้น้องๆจับคู่ภาพสถานที่ในชุมชนที่สำคัญให้ถูกต้อง น้องๆครับไม่เฉพาะแค่ตลาดเท่านั้นนะครับที่แตกต่างกันไปแม้แต่สถานที่ที่สำคัญทางศาสนาก็ยังมีความแตกต่างกันด้วยครับถือเป็นลักษณะเฉพาะของประเทศไทยที่ไม่เหมือนกับประเทศอื่นเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่น่าภาคภูมิใจที่เราควรช่วยกันอนุรักษ์และรักษาให้คงอยู่ต่อไปนะครับ ช่วงฉายเดียวตอนรู้ถูกรู้ผิดมาถึงกิจกรรมส่งท้ายกันแล้วนะครับให้น้องๆมาลองทำกิจกรรมนี้กันครับให้น้องๆพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าข้อใดกล่าวถูกต้องและข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องครับข้อหนึ่งตลาดเป็นสถานที่ที่จำหน่ายสินค้าต่างๆในชุมชน ข้อ 2. ในชุมชนของคนที่นับถือศาสนาอิสลามจะมีมัสยิดต,ตั้งอยู่ข้อ 3. ชาวพุทธนิยมทำบุญตักบาตรข้อ 4. แหล่งวัฒนธรรมในชุมชนได้แก่วัดมัสยิดต,ตลาด ได้เวลาเฉลยกิจกรรมกันแล้วครับน้องๆข้อหนึ่งเป็นข้อความที่ถูกครับเพราะตลาดเป็นสถานที่ที่จำหน่ายสินค้าต่างๆในชุมชนนั่นเองข้อสองเป็นข้อความที่ถูกครับเพราะในชุมชนของคนที่นับถือศาสนาอิสลามมักจะมีมัสยิดต,ตั้งอยู่ในชุมชนเพื่อให้สามารถร่วมพิธีกรรมทางศาสนาได้สะดวกครับข้อสาม เป็นข้อความที่ถูกครับเพราะชาวพุทธนิยมทําบุญตักบาตรเพื่อสืบทอดศาสนาและเพื่อการเป็นชาวพุทธที่ดีด้วยนะครับข้อ4เป็นข้อความที่ถูกครับแรงวัฒนธรรมในชุมชนได้แก่วัดมัสยิดต,ตลาดหวังว่าน้องๆคนเก่งทุกคนจะสามารถตอบกันได้นะครับในครั้งนี้ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องราวของแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนที่สำคัญกันแล้วนะครับสำหรับในครั้งหน้าเราจะมาทำความรู้จักกับเรื่องราวของความภาคภูมิใจของเราที่มีต่อท้องถิ่นจะเป็นยังไงนั้นน้องๆต้องคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้